ผมไม่ได้ทำอะไรผิดซะหน่อย แต่ผมโดนทำร้ายอีกด้วยเนี่ย
ก็ไม่ได้มาจับไง มาช่วย
ช่วยอะไรอ่ะ ผมไม่ต้องการความช่วยเหลืออะไรทั้งนั้น
เฮ้ย โดนเล่นจนเละขนาดนี้แล้วอ่ะยังไม่ยอมให้ความร่วมมือเหรอวะ ผมถามจริงนะ ที่คุณโดนแทงจนเกือบตายขนาดเนี้ย คิดว่าเป็นฝีมือใคร คุณคิดว่าคุณโดนปล้นงั้นเหรอ เฮ้ยใครจะปล้นคนอย่างคุณ คนที่มันทำร้ายคุณอ่ะมันมีเป้าหมายชัดเจน มันต้องการให้คุณตาย ไม่มีใครอยากให้คุณตายหรอก ยกเว้นอีกีวี่เจ้านายของคุณไง เพราะว่าคุณน่ะ กุมความลับของมันไว้หมดทุกอย่าง ผมเคยเตือนคุณแล้วนะ ว่าถ้าคุณหมดค่ากับมันเมื่อไหร่อ่ะมันก็จะกำจัดคุณทิ้ง เหมือนที่มันทำกับไมกี้แล้วก็ปิ่นไง
รู้จักปิ่นกับไมกี้ใช่ไหม
ผมบอกแล้วไงผมไม่รู้
มึงต้องพูดความจริงได้แล้วนะ ตอนนี้ไม่มีใครช่วยมึงได้แล้ว คุณกีวี่เขากำลังลอยลำ ส่วนมึงเนี่ย ถ้าตำรวจเขาค้นเจอว่ามึงเกี่ยวข้องกับเขามึงก็โดนจับอยู่ดี
ผมบอกแล้วไง ว่าผมไม่ได้ทำอ่ะ ไม่ต้องมาขู่ผมหรอก
เฮ้ย นี่เขาทำร้ายคุณขนาดนี้แล้วนะ ยังจะปกป้องเขาอีกทำไมอ่ะ แบบนี้ไม่ต่างอะไรกับหมาเลยนะเว้ย
ชาติที่แล้วมึงเกิดเป็นหมาของมันเหรอวะ มึงถึงได้จงรักภักดีกับมันขนาดเนี้ย
คุณแน่ใจเหรอ ว่าคุณไม่ได้ไปซ่อนใครไว้อยู่ที่โรงแรมที่ผมไปเจอคุณน่ะ
ไอ้ไมกี้ยังไม่ตาย
แล้วตอนนี้มันอยู่ไหน
ผมขังไว้ที่โรงแรมที่คุณตามผมมาแหละ
แล้วมึงฆ่าแฟนมันด้วยหรือเปล่า กูถามว่ามึงฆ่าหรือเปล่า
ผมไม่ได้ทำ คุณกีวี่เป็นคนทำ ผมมีหน้าที่แค่เอาศพไปทิ้งในน้ำ
มึงแน่ใจนะ ว่ามึงพูดความจริงทั้งหมดแล้วอะ
คราวนี้ อีกีวี่เสร็จแล้วแน่ ได้พยานตัวสำคัญมาแล้ว